สวัสดีครับอยู่กับช่างรีวิวนะครับสำหรับวันนี้นะครับเดี๋ยวพามารื้อตัว วิทยุของรถยนต์ Toyota Altis นะครับสำหรับใครที่วิทยุมีปัญหาหรือว่าจะเปลี่ยนวิทยุใหม่เปลี่ยนฟอนต์ใหม่เป็นหน้าจอนะครับมีแบบหน้าจอเดี๋ยวผมมาสอนวิธีรื้อนะครับว่า เราจะถอดออกมายังไงนะครับ ก่อนอื่นนะครับเราต้องมีชุดไขควงชุดบล็อกก่อนนะครับเดี๋ยวมาดูว่ามันจะใช้เบอร์อะไรนะครับ เราดึงตัว คอนโซลตัวนี้ออกตัวหน้ากากตัวนี้ออกก่อนนะครับ ดึงออกมาตรงๆแบบนี้นะครับ ระวังเขี้ยวมันหักนะครับดึงออกมา สองข้างเลยนะครับ ดึงออกมาแบบนี้นะครับเราจะได้ แบบนี้นะครับเนี่ยเราก็ดึงตัวนี้ออกมานะครับ ถ้าเกิดว่าใครมีตัว งัดนะครับที่เป็นตัวพลาสติก ที่ใช้งัดออกเนี่ยจะดีมากเลยนะครับมันจะใช้งานง่ายๆนะครับเปิดเก๊ะตัวบนออกนะครับแล้วก็ใช้เล็บจิกนะครับแล้วก็ค่อยๆดึงออกมา ระวังมันหักด้วยนะครับเนี่ย ระวังเขี้ยวมันหักด้วย ถ้าหักเดี๋ยวรถเรามันจะมีเสียงนะครับ ออกแล้วนะครับ ตรงจุดบริเวณนี้จะเอาออกยากหน่อยนะครับเพราะว่ามันค่อนข้างแน่นนะครับมันจะไม่มีตัวเปิดแล้วก็มีสเปซให้เรา ดึงนะครับออกเรียบร้อยนะครับเนี่ยออกเรียบร้อย ตัวนี้ค่อนข้างที่จะแน่นหน่อยนะครับผมต้องหาอะไรมางัดมันออกนะครับ ผมใช้ ตัวไขควงตัวนี้งัดออกนะครับ เราจะได้แบบนี้นะครับ ทีนี้นะครับเดี๋ยวเรามาดูว่า ตัว น็อตเนี่ยน็อตที่ยึดตัวฟอนต์ตัววิทยุเราไว้เนี่ย เขาจะใช้เบอร์อะไรในการขันนะครับแต่ว่าส่วนใหญ่นะครับส่วนใหญ่เนี่ย ถ้าเห็นเป็นน็อตแบบนี้นะครับตาม ในรถเรานะครับส่วนใหญ่เขาจะใช้เบอร์10นะครับ เดี๋ยวเรามาดูเบอร์10ก่อนนะครับ ผมใช้บล็อกเบอร์10นะครับใช้บล็อกเบอร์10ไปเลยโอเคนะครับ ตัวน็อตตัวสกรูตัวนี้นะครับใช้เบอร์10ในการขันนะครับ ผมถึงเคยบอกนะครับว่าเวลาที่เราซื้อ บล็อกหรือว่าซื้อไขควงติดรถเราไว้นะครับควรที่จะมีเบอร์10ติดรถเราไว้นะครับ แล้วก็ขันออกมาเลยนะครับ แล้วข้างนี้ก็มีอีก2ตัวนะครับ จากนั้นนะครับให้เราดึงจับอย่างนี้นะครับดึงแบบกระชากออกมาเลยนะครับ เนี่ยดึงสองข้างกระชากออกมาเพราะว่ามันจะมีตัว เขี้ยวตัวนี้ล็อกไว้อยู่ตรงนี้นะครับมันจะดูดไว้เฉยๆนะครับมันจะออกมาทั้งยวงของตัว หน้าปัดแอร์แบบนี้นะครับแล้วก็แยกมันนะครับ คือตัวหน้ากากนะครับมันจะต่อกันเหมือนจิ๊กซอว์นะครับเนี่ยถ้าเราดึงออกมาเนี่ยระวังตัวเขี้ยวตัวนี้มันหักด้วยนะครับของแอร์ของตัวหน้ากากแอร์นะครับ เราก็ดึงออกมาตรงๆแบบนี้นะครับ เนี่ยก็ได้แล้วนะครับเนี่ย เห็นไหมดึงออกมาง่ายๆนะครับเนี่ยเราก็มาดูข้างหลังนะครับจะมีปลั๊กอยู่นะครับ ประมาณนี้นะครับประมาณนี้นี่ถอดออกได้แล้วนะครับและนี่ก็คือวิธีการถอดตัววิทยุรถยนต์ของ Toyota Corolla Altis นะครับแบบง่ายๆนะครับใช้แค่เบอร์ 10 ก็บล็อกเบอร์ 10 นะครับก็สามารถที่จะถอดออกได้แล้วนะครับถ้าเกิดว่าใครที่จะเปลี่ยน front ใหม่เป็นหน้าจอนะครับอย่าลืมนะครับซื้อหน้ากากของ front ของเรามาด้วยนะครับเอามาติดตั้งนะครับไม่งั้นถ้าเอามาแค่ตัวเครื่องเล่น DVD หรือว่าเครื่องเล่น Android นะครับมันจะมาแค่ตัวเครื่องเล่นนะครับมันจะไม่สวยนะครับก็ต้องเอาหน้ากากมันมาด้วยนะครับสั่งหน้ากากมาด้วยนะครับสำหรับวันนี้ก็เอาไว้ประมาณนี้นะครับถ้าชอบยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามหรือว่ากด Subscribe ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ช่างรีวิวสวัสดีครับ